เฉยๆนะฮะ ลุงตู่นั่งเฉยๆลุงตู่อยู่เฉยๆไม่ต้องนะคะถ้าใครก็ตามมาพูดจาใส่ร้ายลุงตู่นะคะมึงเอาเสื้อมาใส่อีกเซผู้นำโง่เราจะตายกันหมดน่ะ
ผนงรจตกม
ทำไมมึงไม่ใส่ผู้นำมึงอะฉลาดนักเหรอโง่จะผงไตอยู่แล้ว ไอ้หอกหัก
กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีครับคุณผู้ชมภายหลังจากที่เจ๊ปองอัญชลีไพรีรักษ์ครับผู้ประกาศข่าวของแนวหน้าออนไลน์ได้ออกมาประกาศไปถึงนักร้องหนุ่มชื่อดังอย่างโอ๊ตปราโมทย์หลังจากที่เมื่อในอดีตครับโอ๊ตปราโมทย์เองเคยออกมาใส่เสื้อแซะลุงตู่ในเชิงว่าพนงจพรตกมผู้นำโง่เราจะตายกันหมดย้อนกลับไปในรัฐบาลของลุงตู่ครับมันก็มีคำย่อที่หลายคนรู้จักกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองครับกับคำย่อที่ว่าพนง รจตกมซึ่งคำย่อนี้เริ่มมาจากป้ายผ้าในขบวนล้อเลียนการเมืองในฟุตบอลประเพณีสองมหาวิทยาลัยเก่าแก่โดยมาจากไอเดียเด็ดของนักศึกษาที่ว่าทำป้ายเสียดสีรัฐบาลอย่างไรไม่ให้โดนยึดโดนห้ามแล้วกลายเป็นกระแสแฮชแท็กร้อนแรงในโลกออนไลน์หลังจากนั้นครับแฮชแท็กของพนงรจตกมกลับมาแรงใน ทวิตเตอร์ อีกรอบเพราะการโพสต์ของสสพรรคพลังประชารัฐคนหนึ่งบอกว่าประชาชนโง่เราจะตายกันหมดซึ่งชัดเจนว่าต้องการตอบโต้พนงรจตกมแต่ลงเอยสสพรรคพลังประชารัฐคนดังกล่าวได้ออกมาขอโทษและอ้างว่าเป็นการแชร์ต่อข้อความคนอื่นย้ำว่าไม่ได้มีเจตนาดูถูกประชาชนซึ่งตอนนั้นเองครับก็มีทางด้านของโอ๊ตปราโมทย์เนี่ยแหละครับนักร้องชื่อดังที่ได้มีการถ่ายรูปสวมเสื้อโพสต์ภาพตัวเองใส่เสื้อสกรีนลายรุ้งและตัวอักษรพนงรจตกมพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นที่เป็นคำแปลตัวอักษรในเสื้อไว้ว่าผมนี่ไงรักจริงแต่งกันไหมและก็มีการใส่อีโมจิรูปแหวนซะด้วยทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แซวหนักมากอาทิใช่หรอมันย่อมาจากอันนี้จริงหรอมันคุ้นๆนะจากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่ตอนนี้ประเทศไทยของเรามีรัฐบาลใหม่แล้วครับคุณผู้ชมนั่นก็คือรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยโดยนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารที่เคยลั่นวาจาไว้ตั้งแต่ช่วงการหาเสียงเลือกตั้งปีหกหกคือการทำให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ประเทศไทยเปลี่ยนทันที ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามปคนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
แต่วันนี้กลับได้ยินแต่คนพูดว่าคิดถึงลุงอยากให้ลุงกลับมาอย่างล่าสุดครับเจ๊ปองอัญชลีไพรีรักษ์ผู้ประกาศข่าวของแนวหน้าออนไลน์ก็ได้เรียกว่าออกมาฟาดคนที่เคยแซะลุงตู่เรื่องการเป็นผู้นำของลุงพร้อมบอกว่าให้เอาเสื้อตัวดังกล่าวเนี่ยกลับมารีดใส่ใหม่ซะ
ปราโมทไอ้อ้วนทำไมไม่ออกมา แหมเมื่อก่อนใส่ทุกวันเลยผู้นำโง่เราจะตายกันหมดผู้นำโง่เราจะตายกันหมดโอ๊ตปราโมทย์ไปอยู่เสียที่ไหน ไปหดหัวที่ไหนไหนมาบอกพี่ปองซิเสื้อตัวนั้นไปไหน ตากอยู่ที่ไหนปามารีดแล้วใส่ซิอีนี่โง่กว่าอีกไม่ใช่โง่กว่าโง่กว่าอามันนะ สมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยรอบคอบรอบคอบไม่ชอบใช่ไหมชอบอยู่กับอีโง่นี่ใช่ไหม แล้วทำไมไม่ใส่อ่ะ เอาเสื้อไปที่ไหนไม่มีเสื้อบอกพี่เดี๋ยวพี่พิมพ์ให้โอ๊ต
ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าคลิปนี้มีคนเข้ามาแสดงความเห็นมากมายอาทิ เสียงส่วนใหญ่ซะด้วยพี่ปองติดแฮชแท็กใหม่ได้ไหมแฮชแท็กเพื่อนร่วมชาติโง่เราจะตายกันหมดขอบคุณพี่ปองที่ประกาศหาไอโอ๊ตปราโมทย์แต่ควรเรียกหาแก๊งมันด้วยนะหรือจะเป็นอีกข้อความที่บอกว่างานเข้าแล้วโอ๊ตปราโมทย์รายงานตัวด้วย เอาเป็นว่าติดตามกันต่อไปครับว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเคลื่อนไหวออกมาจากฝั่งของนักร้องชื่อดังหรือไม่รอติดตามครับ